สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ห้องเรียนคณิตศาสตร์ วันนี้มาเรียนคณิตศาสตร์กับครูฟ้าในเรื่องของสมบัติของรูปสี่เหลี่ยมชนิดต่างๆ ค่ะ สาระที่ 2 การวัดและเรขาคณิต มาตรฐานค 2.2 เข้าใจและวิเคราะห์รูปเรขาคณิต สมบัติของรูปเรขาคณิต ความสัมพันธ์ระหว่างรูปเรขาคณิตและทฤษฎีบททางเรขาคณิตและนำไปใช้ค 2.2 ป 5/2 จำแนกรูปสี่เหลี่ยมโดยพิจารณาจากสมบัติของรูป เรามาทบทวนบทเรียนกันเลยนะคะ นักเรียนรู้จักรูปสี่เหลี่ยมอะไรบ้างคะ รูปสี่เหลี่ยมนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยมอะไรคะ ถูกต้องค่ะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสค่ะ และรูปสี่เหลี่ยมนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยมอะไรคะ ใช่ค่ะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะ เก่งมากๆค่ะ รูปสี่เหลี่ยมสองชนิดนี้แตกต่างกันอย่างไรคะ ใช่ค่ะ รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสจะมีด้านทุกด้านยาวเท่ากัน และมุมทุกมุมเป็นมุมฉากค่ะ ส่วนรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าจะมีด้านตรงข้ามยาวเท่ากัน และมุมทุกมุมเป็นมุมฉากค่ะ นักเรียนคิดว่ายังมีรูปสี่เหลี่ยมชนิดอื่นๆอีกหรือไม่คะ ใช่ค่ะ ยังมีชนิดอื่นอีกค่ะ เดี๋ยวเราไปดูรูปสี่เหลี่ยมและสมบัติของรูปสี่เหลี่ยมชนิดต่างๆกันเลยค่ะ 1. รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส เป็นรูปสี่เหลี่ยมที่มีมุมทุกมุมเป็นมุมฉาก ด้านทุกด้านยาวเท่ากันและด้านตรงข้ามขนานกันสองคู่ เส้นทแยงมุมยาวเท่ากัน แบ่งครึ่งซึ่งกันและกัน และตัดกันเป็นมุมฉาก 2. รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า เป็นรูปสี่เหลี่ยมที่มีมุมทุกมุมเป็นมุมฉาก ด้านตรงข้ามยาวเท่ากัน แต่ด้านที่อยู่ติดกันยาวไม่เท่ากัน และด้านตรงข้ามขนานกันสองคู่ เส้นทแยงมุมยาวเท่ากัน และแบ่งครึ่งซึ่งกันและกัน 3. รูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน เป็นรูปสี่เหลี่ยมที่มีมุมทุกมุมไม่เป็นมุมฉาก และมุมที่อยู่ตรงข้ามกันมีขนาดเท่ากัน ด้านทุกด้านยาวเท่ากัน และด้านตรงข้ามขนานกันสองคู่ เส้นทแยงมุมแบ่งครึ่งซึ่งกันและกัน และตัดกันเป็นมุมฉาก 4. รูปสี่เหลี่ยมด้านขนานเป็นรูปสี่เหลี่ยมที่มีมุมที่อยู่ตรงข้ามกันมีขนาดเท่ากัน ด้านตรงข้ามยาวเท่ากัน และขนานกันสองคู่เส้นทแยงมุมแบ่งครึ่งซึ่งกันและกัน 5. รูปสี่เหลี่ยมคางหมู เป็นรูปสี่เหลี่ยมที่มีด้านตรงข้ามขนานกันหนึ่งคู่ 6. รูปสี่เหลี่ยมลูกว่าว เป็นรูปสี่เหลี่ยมที่มีด้านที่อยู่ติดกันยาวเท่ากันสองคู่ มุมที่อยู่ตรงข้ามกันมีขนาดเท่ากันหนึ่งคู่ เส้นทแยงมุมตัดกันเป็นมุมฉาก และมีเส้นทแยงมุมเพียงเส้นเดียวที่ถูกแบ่งครึ่งด้วยเส้นทแยงมุมอีกเส้นหนึ่ง ถ้านักเรียนพร้อมแล้วครูฟ้าขอตรวจสอบความเข้าใจของนักเรียนด้วยการตอบคำถามกันค่ะ ข้อที่ 1 ถ้าสี่เหลี่ยม ABCD มีด้านตรงข้ามยาวเท่ากันและขนานกันสองคู่ มุมที่อยู่ตรงข้ามกันมีขนาดเท่ากัน สี่เหลี่ยม ABCD เป็นรูปสี่เหลี่ยมชนิดใดได้บ้าง ถูกต้องค่ะ รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า รูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน และรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน ข้อที่ 2 ถ้าสี่เหลี่ยม EFGH มีด้านตรงข้ามขนานกันสองคู่ เส้นทแยงมุมแบ่งครึ่งซึ่งกันและกัน แต่ตัดกันไม่เป็นมุมฉากสี่เหลี่ยม EFGH เป็นรูปสี่เหลี่ยมชนิดใดได้บ้าง
ถูกต้องค่ะ รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า และรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน
ข้อที่ 3 ถ้าสี่เหลี่ยม MNOP มีด้านทุกด้านยาวเท่ากัน เส้นทแยงมุมยาวไม่เท่ากัน สี่เหลี่ยม MNOP เป็นรูปสี่เหลี่ยมชนิดใดได้บ้าง
ถูกต้องค่ะ รูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน
ข้อที่ 4 สี่เหลี่ยม PUTH มีด้าน 4 ด้านยาวไม่เท่ากัน และมีด้านขนานกันหนึ่งคู่ ส่วนสี่เหลี่ยม NAME มีด้านขนานกันหนึ่งคู่ และด้านอีกคู่หนึ่งยาวเท่ากันแต่ไม่ขนานกัน จากข้อความดังกล่าว รูปสี่เหลี่ยมทั้งสองรูปเป็นรูปสี่เหลี่ยมชนิดเดียวกันหรือไม่ เพราะเหตุใด ถูกต้องค่ะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมชนิดเดียวกัน คือรูปสี่เหลี่ยมคางหมู เพราะมีด้านขนานกันหนึ่งคู่
ข้อที่ 5
สี่เหลี่ยม KHRS มีเส้นทแยงมุมแบ่งครึ่งซึ่งกันและกัน และตัดกันเป็นมุมฉากสี่เหลี่ยม KHRS เป็นรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวหรือไม่ เพราะเหตุใด ถูกต้องค่ะ ไม่เป็น เพราะรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าว มีเส้นทแยงมุมเพียงเส้นเดียวที่ถูกแบ่งด้วยเส้นทแยงมุมอีกเส้นหนึ่ง ทุกคนเลยค่ะ ปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ นักเรียนจะเห็นว่ารูปที่ 1 รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส มีมุมทุกมุมเป็นมุมฉาก ด้านทุกด้านยาวเท่ากันและด้านตรงข้ามขนานกันสองคู่ เส้นทแยงมุมยาวเท่ากันแบ่งครึ่งซึ่งกันและกัน และตัดกันเป็นมุมฉากรูปที่ 2 รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า เป็นรูปสี่เหลี่ยมที่มีมุมทุกมุมเป็นมุมฉาก ด้านตรงข้ามยาวเท่ากัน แต่ด้านที่อยู่ติดกันยาวไม่เท่ากัน และด้านตรงข้ามขนานกันสองคู่ เส้นทแยงมุมยาวเท่ากันและแบ่งครึ่งซึ่งกันและกัน รูปที่ 3 รูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน เป็นรูปสี่เหลี่ยมที่มีมุมทุกมุมไม่เป็นมุมฉากและมุมที่อยู่ตรงข้ามกันมีขนาดเท่ากัน ด้านทุกด้านยาวเท่ากันและด้านตรงข้ามขนานกันสองคู่ เส้นทแยงมุมแบ่งครึ่งซึ่งกันและกันและตัดกันเป็นมุมฉาก รูปที่ 4 รูปสี่เหลี่ยมด้านขนานเป็นรูปสี่เหลี่ยมที่มีมุมที่อยู่ตรงข้ามกันมีขนาดเท่ากัน ด้านตรงข้ามยาวเท่ากันและขนานกันสองคู่เส้นทแยงมุมแบ่งครึ่งซึ่งกันและกัน รูปที่ 5 รูปสี่เหลี่ยมคางหมูเป็นรูปสี่เหลี่ยมที่มีด้านตรงข้ามขนานกันหนึ่งคู่ และรูปที่ 6 รูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวเป็นรูปสี่เหลี่ยมที่มีด้านที่อยู่ติดกันยาวเท่ากันสองคู่ มุมที่อยู่ตรงข้ามกันมีขนาดเท่ากันหนึ่งคู่ เส้นทแยงมุมตัดกันเป็นมุมฉาก และมีเส้นทแยงมุมเพียงเส้นเดียวที่ถูกแบ่งครึ่งโดยเส้นทแยงมุมอีกเส้นหนึ่ง สำหรับเรื่องสมบัติรูปสี่เหลี่ยมชนิดต่างๆ สรุปได้ว่ารูปสี่เหลี่ยมมีทั้งหมด 6 ชนิดที่มีความแตกต่างกันออกไป ซึ่งสามารถพิจารณาได้จากความยาวด้าน ขนาดของมุม การขนานกันของด้านตรงข้ามและเส้นทแยงมุมของรูปสี่เหลี่ยมแต่ละชนิดค่ะ ครูฟ้าหวังว่านักเรียนจะสามารถพิจารณารูปสี่เหลี่ยมแต่ละชนิดได้แล้วนะคะ ขอบคุณนักเรียนที่ตั้งใจเรียนค่ะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อย่าลืมกลับไปทบทวนบทเรียนเพื่อความเข้าใจเรื่องชนิดและสมบัติของรูปสี่เหลี่ยมอีกครั้งนะคะ บ๊ายบายค่ะ